สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟ8bahtzค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ได้ของมาจาก The Sister นะคะเป็นอะไรในนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา unbox กล่องกันเลยค่ะนะคะ ก็ อย่างแรกเลยนะทุกคน ตัดของออกก่อน นี่นะคะ มีความแบบ unbox นิดนึงนะคะ จึ๊บ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้คือก็แอบซื้อของเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบว่าทยอยแกะของแต่ละอันเนี่ยไม่พร้อมกัน นิดนึง เพราะว่าที่บ้านไม่มีคัตเตอร์นะทุกคน มันก็เลยจะแบบ <coughs> ลำบากหน่อย <laughs> ก็แบบสั่นแล้วอะ กรรไกรเซฟก็คือไม่ค่อยคมด้วย หมดแรงแล้วอะ <laughs> หมดแรงแล้วว่าทำไงดี เขาติดกาวแน่นมาก แกะเสร็จแล้วนะคะ ฮึบมาดูกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอะ จึ๊บ ก็คือยังไม่แกะออก ยังไม่แกะออก จึ๊บ วิ ของตกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ย เป็นอาร์ตบุ๊กปะเนี่ย ก็คือ ระมัดระวังในการเกาะมา แกะมากนะคะ เกาะอะไร แทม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  แทมแทมแทม วิสวยจัง 4 ปี anniversary นะคะ original soundtrack นั่นเองทุกคน วิเป็น soundtrack ให้ดูใกล้ๆ เป็น Original Soundtrack นะคะ กล่องสวยมากทุกคน อุ้ย อันนี้คือแบบกล่องแบบประมาณนี้ ปึ้ง แฮ่ไม่มีอะไร อุ้ย อันนี้ป่าดาร์ก นะคะทุกคน อันนี้คือป่าดาร์กเนาะ อันนี้คือโกชีตนะคะ อุ้ยแล้วมันจึ้งนะ อุ้ย สวย อุ้ยอันนี้หนักมากทุกคน มันเหมือนเข็มกลัดเลยอะเพราะว่ามันมี กลัดได้ข้างหลังเนาะ สวยมากเลยอะดูสิ เข็มกลัด2อันสวยมากเลยนะคะ โอ้ มันดูดีอะ ชึบ โอเคค่ะ ก็จะมี มีเป็นการ์ดด้วยอะเซฟได้เป็นโกชีตนะคะ คุกกี้นะ วิถ้าได้ตัว Art Book Anniversary นี้คือจะดีมากๆเลย อันนี้ได้เป็น Soundtrack นะทุกคน แต่ก็ถือว่า ขอบคุณนะคะทาง Nest Sister มากที่ส่งมาให้นะคะ เฮ้ย อันนี้เนาะ การ์ด1ใบนะคะ แล้วก็มีเป็น นะคะ 4 ปี Anniversary วิ เป็น QR code ให้สแกนทุกคน จะเป็นลักษณะปึ๊บปึ๊บ แบบไว แบบไวจะได้สแกนกันไม่ได้ นี่นะคะ จะเป็น QR code ข้างในนะทุกคน อุ้ยมันเก๋อะคือแบบ เราไม่ต้องฟังมันแผ่นแล้วอะทุกคน อ่ะ อันนี้เก็บ1โอ้ คืออันนี้ก็จะเป็นแบบบอกนะคะ ว่ามีใครที่แบบมีส่วนร่วมในส่วนของ product นี้บ้างนะคะ นี่ แล้วก็ อุ้ย มีให้ดูด้วยนะคะว่าแท็ก 1 2 3 คืออะไรกันบ้าง ซึ่ง feeling แบบแผ่นพับเลยทุกคนแต่สวยมากนะคะ ก็เป็นตามเนื้อเรื่องต่างๆเลยค่ะ Burning Spice นะคะ มีธนูสายลม นะคะ เซฟอาจจะเปิดไม่ดีบ้าง อันนี้แสงจันทร์ นะคะ อุ้ยแกมันสวยมาก อันนี้นะคะ ตอนน้อง แว่นนะคะ แม่สาวแว่นมีด้วย อุ้ยคือดีมากอะทุกคนคืออัปเกรดมากเพราะว่ามีเป็น QR code ให้นะคะ มันเลิศ ชอบสุดคือเข็มกลัดคือดีมาก แล้วก็การ์ดโกชีตอยู่แล้วเราต้องเป็นตัว damage อยู่แล้วนะคะ ที่เป็นโกชีตอุ้ยแต่อยากได้ photobook เหมือนกันนะ อาจจะต้องสั่งซื้อนะคะ โดยรวมคือเลิศมาก เปิดกล่องมาคือปังมากเลยทุกคน นี่เซฟชอบอ่ะ คือดีมากแล้วแบบมีน้ำหนักมาก ก็คือติดเลยเนาะว่าฉัน main ใครก็คือมี2 main นะคะ ก็คือป๋าดาร์กนะคะ แล้วก็ตัวโกชีตเนาะทุกคน นี่ค่ะ ถือว่า unbox ในวันนี้คือเลิศมาก ที่จริงอ่ะทางเกมส่งมาให้เซฟหลายวันแล้วแหละ แต่เซฟอะยังไม่ว่างเปิดนะคะ แล้วคือปิดกล่องได้แบบสวยมากอะเป็นแบบ feel แบบของสะสมได้เลยอะทุกคน คือแบบ ผมเซฟบังหน้าอีกแล้ว คือกล่องมันค่อนข้างดีนะคะ อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ กล่องมันแอบดีนะคะ ถือว่าเลิศมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทางเกมส่งมาให้นะคะ ทาง CookieRunKingdom แล้วก็ทาง Dev Sister นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อุ๊ย ผู้ชนไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะ ส่งมาให้หรือมีของชิ้นไหน เดี๋ยวเซฟจะมา unbox กล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย